แรคคูนภูมิใจเสนอ วุ่นนักรักฮาร์ดคอร์ สวัสดีครับ ผมชื่อหนุ่ม เป็นผู้ชายที่แสนจะธรรมดาคนหนึ่ง มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นสถาปนิก เห็นชุดทีไร ผมนี่นึกถึงดอกร้อยละยี่เลยครับ <laughs> แต่ตอนนี้เป็นสถาปนิกไปก่อนแล้วกันเรา นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ <laughs> ในชีวิตจริงมันเศร้าครับ ตั้งใจไปสอบสถาปนิก ดันลงผิดเป็นออกแบบไปได้ โอ้ย แต่เดี๋ยวก่อน โอ้ยชีวิตของผมเริ่มมีคุณค่าแล้ว เมื่อเจอกับเธอคนนี้ โอ้ยขาวสวย ทั้งสูงทั้งยาว ปล่อยไปไม่ได้แล้วแบบนี้ ว่าที่แม่ของลูก ต้องจีบอย่างนี้ต้องจีบ สวยแต่แหกสะดุดซะแล้ว วิ่งมาด้วยความหล่อ เป็นอะไรเปล่าครับเจ็บตรงไหนบ้างหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะทายาให้
เจ็บตรงนั้น ตรงนี้ แล้วก็ตรงหัวใจ
เข้าทางเราเลย และแล้วหลังจากวันนั้น เราก็ได้ทำความรู้จักกันเป็นเรื่อยมา ผมได้ตามจีบพามาดินเนอร์ด้วยลูกชิ้นนี่แหละ เป็นยังไงบ้างครับ การ take care ของผมเนี่ย สุดยอดจริงๆ โอ้ ยิงเลยยิงนี่นี่ไงยิงเข้าไปโอ้ มีความสุขจริงๆเลยเรา และแล้วเราก็ตกลงปรงใจคบกันเป็นแฟน จากนั้นเรื่อยมาเราก็ดูแลซึ่งกันและกันตลอดมาเลย ชีวิตผมเนี่ยผมลิขิตเพราะสะดุดล้มด้วยความ hardcore แท้ๆวันนี้มีความสุขจริงๆค่ะ
ชีวิตของเราก็มีความสุขดี แต่มีอยู่อย่างเดียวที่หนุ่มไม่เคยให้เลย คือ คือ ของขวัญวันเกิด นี่
และตอนนี้ผมก็เป็นอาจารย์แล้วครับ สอนเสร็จสักที อย่างนี้ต้องโทรหาที่รักสักหน่อย วันนี้เป็นวันพิเศษของเขา อ๋อฮัลโหลตัวเองเซอร์ไพรส์ Happy Birthday ลงทุนมากเลยกูโอ้ Happy Birthday ตลอดของขวัญไม่เคยมี
เหมือนเดิมอีกแล้ว มากู
สงสัยจะมีแวว อย่างนี้ต้องรีบไปง้อโอ้โห ลงรถเนี่ยมันมี trick ต้องเท่ไว้ก่อน ไอดอลผมสอนว่าให้หมุนตัวหนึ่งรอบเหมือนพี่แมนแฟนใบเตย หล่อเหลือเกิน เฮ้ยต้องรีบไปง้อดีกว่า เดินมาซะมืดเลยครู บรรยากาศเหมือนล่าท้าผี ทำใจสักนิดแล้ว โอ้ท่ากลืนน้ำลายบอกเลยว่าลูกอีสาน ชวบ ใครเลือกเพลงวะเนี่ยบรรยากาศโอ้ ยังไงดีแล้ว คือตัวเองเขา
ยา
โอ้ โดนจนได้ แต่เดี๋ยวก่อนภายในสิบวินี้ ผมมี <laughs> ไม่รู้ซะแล้ว
รู้อย่างงี้พี่ตบหน้าไปตั้งนานแล้ว
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ เรื่องราวความรักของเราหวังว่าจะมีความสุขกันทุกคน <laughs> ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมงานของเราในวันนี้ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับรักทุกคนนะครับ ตัวเองสบตาหน่อยปิ๊งปิ๊งปิ๊งเคลียร์เคลียร์จงหมอนมือแล้วพวบ โอ้โห เจ็บแขน ตายหวยกับพ่อถืองวดนี่มึงมึงมึงของบ่เคยซื้อให้โอ้ยจะชิม
ยิ้มอีกแล้วนะ
Action
เฮ้อด้วย
เดินไหมเลยไหม หมุนตัวรอบนึงหมุนตัวรอบนึงฟับโอ้โห หมุนเกิน เออก็แหละ